องค์นี้เป็นพระเก่าพระแก่ประจำหมู่บ้านครับ ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดเริ่มมีวัดมาก็องค์นี้เป็นองค์แรกครับ ทำด้วยไม้
ถามอย่างเป็นว่า บุญไปรอเราในปรโลกในภพหน้าเป็นว่าสั่นเฮาลุกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สั่งสมบุญกันเอาไว้ จากมือจากเว้นเวลาเฮาตกระกำลำบากเฮาจะได้เบิกบุญนั่นใส่ บุญที่นำโตนำไป ฮอดใสเขาก็นำไปนำเฮานั่นแหละ เป็นของดีก็ตามไปเป็นของชั่วก็ตามไปว่าซั่น เพราะฉะนั้นลูกหลานลูกหลาให้ละเว้นสิ่งชั่วร้าย สิ่งที่เป็น บาปทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ ไม่ก่อเวรสร้างภัยไม่นำสิ่งจังไร สิ่งเบียดเบียนซึ่งกันและกันให้มาสร้างปัญหาให้มันเป็นบาปในจิตในใจกัน พวกเราก็พยายาม ทำให้ดีให้ถูกให้ต้อง ชี้ทางออกบอกทางถูกเข้าเป็นพ่อเป็นแม่บอกลูกบอกเต้าได้ พ่อแม่ให้ลูกที่นาเตะตุ๊ดเอาอันบ่แม่ไหมเป็นพ่อเป็นแม่ต้องศักดิ์สิทธิ์ สำเร็จลุล่วงไปนะ ต่อไปก็จะได้ถวายทานตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ แผ่นร่างกาย สมปรารถนาขอผลเจริญพร ตั้งแต่ เพราะว่าบุญนั้นไม่มีใครมองเห็นได้ บุญนั้นอาจจะเป็นตัวเหมือนภูเขาหรือเป็นอะไรพูดคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความหรือจะเป็นเหมือนสิงโตหรือเป็นเสือเป็นอะไรมา บุญนั้นจะเป็นแบบไหนถ้าเป็นตัวมาอย่างนั้นคุณพ่อคุณแม่คงจะไม่ทำบุญ บุญนั้นคงจะไม่ให้เห็นนั่นเห็นตัวบุญนั้นคือความดีความดีนั้นถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ริษยาไม่ได้สร้างเบียดเบียนคนใดคนหนึ่งเราก็ต้องมีความสุขแน่นอนไม่เคยเล่าเรียนของคนใดคนหนึ่งมาในจิตในใจของเราก็ต้องมีความสงบไม่เบียดเบียนคนใดคนหนึ่งเพราะว่าเรามีแต่คำสั่งสอนให้คนเก่งและให้คนใช้การเป็นคนดีในสังคม สังคมที่จะอยู่นั้นก็ต้องมีความเจริญรุ่งเรืองความสามัคคี ซึ่งกันและกัน ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่วันที่ เราเกิดมาแต่ก่อนยังเป็นแบบว่าไม่กี่ปี ไม่กี่เดือนก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นหน้าตาไม่เหมือนเดิมฉะนั้น เราได้ถึงอายุมากไปแล้วเราอยู่จนแก่ให้ อยู่ได้นานจึงจะมีความ สุขและก็มีความแก่ไปเรื่อยๆนั้นขอให้ทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีนั้น ถูก ใครก็ช่วยกันทำเท่านั้นขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือทางวัดวาอารามของเราบ้างเพราะว่าวัดวาอารามที่จะเจริญได้ต้องมีความศรัทธา ความเมตตามุทิตากรุณา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางพระพุทธศาสนาถึงจะมีความเจริญยิ่งขึ้น วันนี้เป็นวันเปิด